วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ tay-k หรือเทมอร์ เทรวอน แมคอินไทร์ที่ปัจจุบันเนี่ยติดคุกมาแล้วก็ 6 ปี ซึ่งเรื่องราวมันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย จากหนุ่มที่ถูก ใส่กำไล EM กักตัวอยู่ที่บ้านเป็นเวลา 8 เดือนกว่า สู่ 3 เดือนแห่งการออกไล่ล่าของตำรวจ ที่สุดท้ายครับ tay-k ก็ถูกจับตัวไปในปี 2013 แต่ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่เขาถูกจับตัวนั้น เจ้าตัวก็ได้ปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลง The Race โผล่มา และภายในเวลาเพียงค่ำคืน เด็กแรปอายุ 17 ปีที่ถ่าย MV คู่กับใบประกาศจับตัวเองนั้น ก็โด่งดังแบบฟ้าผ่า มีผู้ออกมาเรียกร้องให้ฟรี tay-k อย่างมากมาย แต่ใครจะรู้ว่าการจับตัวครั้งนี้ครับมันไม่ได้ถูกจับโดยไม่มีสาเหตุ เพราะมันเกิดมาจากการเสียชีวิตของผู้บริสุทธิ์ไปมากกว่า 2 ชีวิต และ 2 ชีวิตนั้นก็เกือบจะไม่ใช่ 2 คนสุดท้ายอีกด้วย ถ้าตำรวจไม่จับตัวพวกเขาไว้ tay-k หรือเทมอร์ เทรวอน แมคอินไทร์ครับ เกิดในวันที่ 16 มิถุนายน ปี 2000 ณ ย่านแห่งหนึ่งของลองบีช ที่เป็นที่อยู่ของชาวคริปส์ และแน่นอนนะ พ่อแม่ของเขาก็เป็นหนึ่งในสมาชิกคนสำคัญของแก๊งละแวกแถวนั้น พ่อของเขานะฮะจะมีเรื่องราวตำรวจหนีคดีและถูกจับไปติดคุก 7 ปีตั้งแต่เขายังเด็ก ส่วนคุณแม่ก็เข้าๆออกๆคุก และยังใช้ชีวิตปกติอยู่กับแก๊งที่มีชื่อว่า Baby Insane Crips ซึ่งก็เป็นทั้งสมาชิกแก๊ง แล้วก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยง tay-k และพี่สาวของเขาอย่างเคล่าไปด้วยพร้อมๆกัน มาถึงจุดๆหนึ่งครับ แม่ของเขาก็ไม่ไหว ไม่มีเงินพอที่จะมาเลี้ยงลูก hustle ไม่พอที่จะเลี้ยงลูกอีกต่อไป จึงได้ส่ง tay-k และพี่สาวของเขาให้ไปอยู่บ้านเด็กกำพร้า ทำให้ชีวิตของทั้งสองคนครับต้องตระเวนไปไปมาๆอยู่หลายๆที่ แต่ไม่เคยได้อยู่กับครอบครัวไหนเป็นหลักแหล่งสักทีหนึ่ง จนสุดท้ายเวลาผ่านไป แม่ของเขาก็ตัดสินใจละทิ้งเลิกชีวิตแก๊ง ย้ายสำมะโนครัวหอบข้าวของพาลูกทั้งสองหนีออกจากบ้านเก่าของพวกเขาไป แต่ชีวิตที่แสนจะดูดีขึ้นก็อยู่ได้เพียงแค่เวลาไม่ถึงปี เพราะว่าพ่อของ tay-k ครับได้ออกจากคุกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ สั่งให้ทุกคนในบ้านเนี่ยย้ายบ้านอีกครั้งหนึ่งไปอยู่เท็กซัส และถึงแม้ว่า tay-k ณตอนนั้นจะไม่ได้อยากไปเลย พวกเขาก็จำใจต้องย้ายครอบครัวเพื่อที่จะไปรวมครอบครัวกันอยู่กับคุณพ่อเขาที่เท็กซัส และที่ที่นี้นั่นแหละครับ ที่พ่อของเขาเนี่ยจะลงไม้ลงมือทำร้ายร่างกาย tay-k และพี่สาวอยู่อย่างไม่หยุดหย่อนในเรื่องเล็กๆน้อยๆเลยด้วยซ้ำไป เรื่องนี้มันก็ทำให้ tay-k เนี่ยเลือกที่จะไม่อยู่บ้านตัวเองอีกต่อไปแล้ว เขาใช้ช่วงเวลาชีวิตในมอต้นนะตอนนั้นครับผมไปนอนอยู่ตามโซฟาบ้านเพื่อน เพื่อที่จะหนีออกจากพ่อไม่ยอมกลับบ้านเลย มันก็หมายความว่าเขาเนี่ยกำลังจะเริ่มไปใช้ชีวิตอยู่กับ street ตั้งแต่อายุเพียงแค่ 15 นั่นเอง ในช่วงเวลาที่เขาเนี่ยกำลังเซิร์งอยู่ในปี 2014 ไม่ไปลงไปเรียนแล้วเขาอาศัยอยู่กับเพื่อนที่มีชื่อว่าเอริกจอห์นสันหรือ AKA Santana Sage เจเลนเบลส์หรือ AKA Pimp C ครับและ tay-k อีกคนหนึ่งเนี่ยรวมเป็น 3 ถูกไหม ทั้ง 3 คนครับชอบอยู่บ้านฟรีสไตล์โดดเรียนและสุดท้ายตั้งแก๊ง Daytona Boys ก่อนที่จะอัพเพลงที่เขาอัดกันเล่นๆเนี่ยลงสู่ SoundCloud เพราะว่าไม่มีอะไรทำกันเนี่ยแหละครับแต่แล้วเว้ยเรื่องจี้ก็ได้เกิดขึ้น เพราะในขณะที่พวกเขาเนี่ยก็หยุดไม่ไปเข้าเรียนกันอยู่แล้ว พอไปเรียนเว้ยนานๆไปเรียนทีนะเอากัญชาไปดูดเรียบร้อยเลยโดนไล่ออกจากโรงเรียนมาในที่สุดครับ tay-k ของเรา ตอนนี้เขาไม่มีที่ไปกลับบ้านไม่ได้อยู่บ้านกับเพื่อนต่อยาวๆตั้งแต่อายุ15คิดดูสิและตัดสินใจว่าพวกเขาเนี่ยจะตั้งใจทำเพลงกันในฐานะ tay-k และ Daytona Boys ขายโชว์หาเงินให้ได้จากสิ่งที่พวกเขารัก แต่สุดท้ายครับสิ่งที่เขารักเนี่ยมันก็สร้างเงินให้เขาไม่เพียงพอหรอก ถึงแม้ว่าจะเริ่มมีคอนเสิร์ตนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆในนาม Daytona Boys ตั้งแต่ยังเด็กนั้นพวกเขาเนี่ยก็ต้องหาเงินเพื่อมากินมาใช้ มันก็ทำให้เกิดเรื่องขึ้นในคืนธันวาคม วันที่ 31 ปี 2016 หรือคืนก่อนวันปีใหม่นั่นเอง หลังจากที่ Daytona Boys ครับเล่นคอนเสิร์ตปีใหม่เสร็จเวลาประมาณตี 2พวกเขาทั้ง 3 คนเนี่ยกำลังขับรถกลับจากโชว์ซึ่งมีซานตาน่าเซสครับเป็นคนขับ อย่างไรก็ตามขณะที่พวกเขากำลังจอดรถติดไฟแดงอยู่นั้นก็มีรถคันหนึ่งครับขับแซงเข้าไปอย่างรวดเร็ว และก็ไม่รู้ว่าทำไม tay-k และเพื่อนครับยิงไปที่รถคันนั้น โดนนักศึกษามหาวิทยาลัยเสียชีวิตคาที่ ซึ่ง tay-k และพิมพ์สองคนที่ทำเรื่องนี้มาเนี่ยให้การบอกไว้ว่าผู้หญิงเนี่ยที่ขับรถมาแซงเข้าไปเนี่ยได้หันมาด่าพวกเขาในถ้อยคำเหยียดเชื้อชาติมันเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาตัดสินใจยิงไปแต่ เรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับเพราะเมื่อตัดสินคดีนั้นชื่อของ KK และเพื่อนพิมพ์ของเขา คนที่ลงมือยิงปืนเนี่ย ไม่ถูกพูดขึ้นมาในชั้นศาลด้วยซ้ำเพราะพวกเขาเนี่ยยังเด็กเกินไปกว่าจะขึ้นศาลเว้ยส่วนซันตาน่าเซสที่เป็นคนขับรถแต่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการลงมือยิง สุดท้าย หลังจากการตัดสินเป็นเวลา 6 เดือนซันตาน่าเซสจะโดนตัดสินติดคุกไปเป็นคนแรกจากแก๊งเลย 44 ปี การฆาตกรรมครั้งนี้ครับถูกปล่อยไปทั้งๆที่รู้ว่าใครเป็นคนทำแน่นอนล่ะคนที่สบายใจคิดว่าตัวเองอยู่เหนือกฎหมายจากเรื่องทั้งหมดนี้ก็คือ tay-k และพิมส์นั่นเองแต่จะยังไงต่อซันตาน่าเซสเนี่ยมันเป็นเจ้าของบ้านที่พวกเขาอยู่กันนะดิแล้วโดนจับไปแล้วด้วยทีนี้ทำยังไงดีพวกเขาก็ต้องหาเงิน แน่นอนสิ่งที่เขาคิดมันต้องไม่ใช่เรื่องดีอยู่แล้วล่ะทุกคน เพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้วางแผนชั่วร้ายที่มันจะเกิดขึ้นในวันที่ 26 กรกฎาคม ปี 2016 ที่ tay-k พิมพ์ เมริต ชอนโรบินสัน อาริอานา บาเรต เมแกนเฮลท์และสาวอายุไม่ถึงอีกหนึ่งคนที่มีชื่อว่ามีอาเนี่ยตั้งใจวางแผนที่จะไปปล้นแฟนหนุ่มผิวขาวของมีอาที่มีชื่อว่าแซคเคอรี่เว้ยอายุแค่ 27 ไอ้หนุ่มแซคเคอรี่ของเราเนี่ย พวกเขาเนี่ยครับด้วยวางแผนกันไว้ว่าในวันที่ลงมือเนี่ยแซคเคอรี่กับ roommate ที่ชื่อว่าอีธานเนี่ยจะอยู่ที่บ้านแค่ 2 คนเว้ยส่วนคนอื่นๆพวกเราชาวแก๊ง tay-k เนี่ยเดี๋ยวเราวางแผนนัดกันเจอไว้ที่อพาร์ตเมนต์เลยไปเอาอาวุธครบมือไม่ว่าจะเป็นปืนสนับมือแต่ในการให้การครับ tay-k พูดไว้ว่าเขาเป็นคนเดียวที่ไม่ได้หยิบอาวุธใดๆเลยแค่บอกเพื่อนให้เพื่อนๆพกอาวุธไว้และถ้าเกิดว่าเหตุการณ์ไม่ดีเดี๋ยว tay-k จะให้สัญญาณซึ่งก็ไม่รู้ว่าเชื่อได้ไหมนะเพราะ tay-k เป็นคนพูดไปเองท้ายในวันเกิดเหตุมีอาและเพื่อนสาวอีก2คนครับจะเข้าไปหาแซคที่บ้านเพื่อนั่งชิลและดูดปุ้นกันก่อนส่งสัญญาณให้กับ tay-k เนี่ยเข้าไป และแล้ววันเกิดเหตุก็เกิดขึ้นเรื่องมันก็ไม่เป็นไปอย่างที่หวังเลยแม้แต่นิดเดียวครับผมเพราะเมื่อเมียเข้าไปถึงบ้านของแซคกับเพื่อนสาวอีก2คนนั้นแม่งมีเพื่อนอยู่เต็มบ้านหมดเลย ไม่ได้อยู่แค่กับ roommate อีธานอย่างที่คิดกันไว้ เวลาการทำการทำแผนก็เลยถูกเลื่อนออกไปนั่งชิลไปเรื่อยจนปัจจุบันดูนาฬิกามันจะ 4 ทุ่มแล้วเว้ยพวก tay-k รอไม่ไหวแล้วมันหลายชั่วโมงเกินไปแล้วจัดการเปิดประตูเข้ามาบุกถล่มมาล็อกคอเอาปืนจ่อหัวแซกพร้อมดำเนินการทำการปล้นบ้าน แต่ก็น่าผิดหวังจริงๆที่สุดท้ายในบ้านหลังนั้นครับมันไม่ได้มีอะไรมีค่าเท่าไหร่เลย และเรื่องที่น่าตกใจที่สุดคือจังหวะชุลมุนนั้นครับเมอริตตัดสินใจยิงอีธานเพื่อนร่วมบ้านของแซคคารีเสียชีวิตคาที่เลย จังหวะเดียวกันนั้นแซคคารีเห็นเพื่อนโดนยิงต่อหน้าต่อตาตกใจ พยายามดิ้นรนจนสุดท้ายถูกยิงเข้าไปที่บ่าด้วยอีกหนึ่งนัด พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เรื่องมันตาลปัตรแล้ว เหตุการณ์มันเละเทะมั่วซั่วไปหมด ยังไงดีครับเนี่ย แน่นอนเรื่องมันใหญ่ขนาดนี้ทุกคนถูกจับภายในเวลาแค่ไม่นานเลยแล้วมันก็จะเป็นคลิปการให้ปากคำของ tay-k ที่เพื่อนๆอาจจะเคยดูกันว่า tay-k ร้องไห้จำได้ไหมครับผมปัญหาคือณตอนนั้นนะ tay-k อายุแค่16เองเขาไม่ได้จำเป็นที่จะต้องติดคุกหรืออะไรทั้งนั้นจากการฆ่าคนเข้าไปอยู่สถานพินิจไม่กี่เดือนเนี่ยก็ได้ออกมาแล้วครับรอบนี้การออกมารอบนี้ครับเขาจะต้องไปอยู่ที่บ้านพี่สาวของเขาเพราะปัจจุบันพี่สาวของเขานั้นทำงานและเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่พอดี การออกมาครั้งนี้เนี่ย tay-k ถูกห้ามออกจากบ้านนะครับ ถูกใส่กำไล EM ไว้เป็นเวลา8เดือนที่เขาอยู่ในบ้านนั่งทำเพลงไม่มีอะไรทำปล่อยเพลงลง SoundCloud แต่ระหว่างทางนั้นเรื่องราวมันพลิก คดีมัน พลิกเพราะทางศาลผู้พิพากษาตัดสินใจที่จะรับคดีของ tay-k เข้าพิจารณาแบบคุกแบบคนอายุถึงอ่ะ ไม่สนแล้วมึงจะอายุไม่ถึงไหมตอนนั้นเพราะคดีมึงเริ่มจะหนักเกินไปแล้วเพราะฉะนั้นโอ้โห tay-k และพิมพ์ครับเพื่อนของเขาที่ยังรอดอยู่2คนใส่กำไล EM กันอยู่ทั้งคู่เลยโทรคุยกันว่ามึง ถ้าโดนพิจารณาคดีแบบคนโตๆเราจะต้องไปอยู่คุกกันขณะที่เราอายุแค่ 16-17 เนี่ยกูว่าเรียบร้อยแน่เลยแม่งทำไงดีกูไม่เอาแล้วเว้ย26 มีนาปี 2017 ครับตัดสินใจพอกันทีตัดกำไล EM ที่ขาของตัวเองทั้งคู่ก่อนจะดู The Dash ครับแบบว่าโพสต์ก่อนทวิตก่อนจากลากันไปว่ากูไม่เอาแล้วเว้ยกำไล EM บอกตำรวจถ้าจะมาจับกูมาตามหากูเอาเองในฮูดแล้วกัน ทีนี้หนีครับหนีแบบไม่มีจุดหมายการหนีแบบไม่มีจุดหมายได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเขาหนีไปอยู่ตามเมืองต่างๆถัดออกไปจากบ้านของเขาเวลาประมาณ2ชั่วโมง3ชั่วโมงนะที่ระหว่างทางที่ไปแวะกินข้าวแวะไปเที่ยวห้างเนี่ยก็จะถูก FC ขอถ่ายรูปลงตามโซเชียลอยู่มากมายมีการลงสตอรี่ไปอึบๆไปลงไป ซัดกับสาวแถวๆนั้นด้วยนะไม่สนใจเลยว่าตัวเองเนี่ย ฆ่าคนตายไปโดนตำรวจกำลังตามอยู่กำลังหนีคดีอยู่ แต่ที่น่าละเอียดใจที่สุดของเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นคงเป็นการที่ tay-k และพิมพ์ติดต่อมาร์คซาวาดอร์ครับตากล้องแถวซานแอนโตนิโอที่พวกเขาวางแผนจะไปถ่าย MV และหลบไปอยู่แถวเมืองนั้นสักพัก แต่นั่นน่ะไม่ใช่เรื่องทั้งหมด ในแผนของพวกเขาเว้ย คือเด็กอายุ16 2คนนี้นะครับหนีตำรวจมาเรื่อยๆเป็นเวลาร่วมเดือนคิดว่าพวกเขาจะต้องการอะไรมากไปกว่าเงินแหละครับ แผนจริงๆของพวกเขาเนี่ยคือเขาจะนัดมาถ่าย MV นัดมาถ่ายรูปแล้วก็จะดักปล้นมาร์คพร้อมกับกล้องที่เขาเอามาถ่ายงานน่ะเหรอเว้ย แต่พอวันจริงมาถึงครับ 5 โมงเย็นนัดมาร์คมาทั้งสองคนอยู่บนรถ ให้มาร์คขึ้นรถมา tay-k และพิมพ์ไม่ถึงวินาทีเดียวจ่อปืนไปที่หัวขโมยทุกอย่างในตัวรวมถึงกล้องและเตะลงจากรถไปเลย เรื่องราวมันคงจะดีถ้าเกิดว่า tay-k หนีไปได้ถูกไหมล่ะแต่ที่ไหนได้ครับมาร์คไม่ยอมเขาวิ่งไปกลางถนนดักรถก่อนจะตะโกนบอกว่าเนี่ยไอ้สองคนนี้มันขโมยช่วยด้วยช่วยด้วย tay-k เห็นทำยังไงล่ะครับ ขับรถตามไปณลานจอดรถของร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดแห่งหนึ่งที่มาร์คกำลังโวยวายอยู่แล้วก็ชนเข้าไปที่มาร์คเลยเว้ย แต่พี่มาร์คของเราครับ ใช้ skill จากการดู Fast and Furious มาเขาคิดถึงหน้าครอบครัวของเขา กับเกาะกระโปรงรถเอาไว้ ก่อนขึ้นไปบนกระโปรงรถครับแล้วตัดสินใจกระทืบกระจกรถไม่หยุดกระทืบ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 จนมีเสียงกระสุนดังปั้งออกมาจากรถ เสียงนั้นคือเสียงของ tay-k ครับที่ยิงปืนออกจากรถใส่มาร์คก่อนที่จะขับรถหนีไปทิ้งให้มาร์คเสียชีวิตอยู่กลางที่จอดรถร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด เรื่องที่เข้าข้างของคนดีโชคชะตามันเข้าข้างคนดีแล้วครับเพราะการอยู่ในลานจอดรถของร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดหมายความว่ามันมีกล้องวงจรปิดอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่รัฐที่เขาเกิด ไม่ใช่รัฐที่เกิดเหตุครั้งแรกด้วยซ้ำแต่ตำรวจเนี่ยก็ได้ประสานงานกับบ้านเกิดของเขา และได้รู้แล้วว่า tay-k เป็นผู้ต้องหาที่กำลังหลบหนีอยู่ ก่อคดีอีกหนึ่งครั้ง ส่วน tay-k ของเราไม่สนครับ เขามีทุกอย่างครบแล้ว ปืนกล้องรถถึงเวลาซิ่งไปต่อ แต่ก่อนที่จะไปซิ่งต่อกัน tay-k บอกขอกลับบ้านแป๊บ กลับไปกวนส้นตีนตำรวจก่อน ขอกลับบ้านไปถ่ายรูปประกาศจับของกับ แล้วเมื่อกลับไปถึงบ้านปุ๊บเขาก็ได้เจอกับรูปประกาศจับของตัวเองเพียบเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด เขาก็เลยเห็นโอกาสแล้วทำไงดีทำไงดี อัดเพลงเกี่ยวกับตำรวจจับเขาดีกว่าวะ สุดท้ายครับพวกเขาอัดเพลงถ่าย MV ทั้งหมดเสร็จภายในเวลาแค่วันเดียว และวินาทีสุดท้ายของอิสระของ tay-k ครับ เขาจะไปหลบหนีอยู่ที่นิวเจอร์ซีย์ห่างไปจากเมืองบ้านเกิดของเขาอยู่หลายชั่วโมง และไปโดนจับอยู่หลังการหลบหนี 96 วันในปี 2017 ในที่สุดครับพวกเขาก็ได้ปล่อยท่าไม้ตายพร้อมกับการถูกจับ ทั้งหมดนี้อาจจะเป็นการวางแผนมาทั้งหมดแล้วของ tay-k ก็เป็นได้ เพราะเพียงไม่กี่ชั่วโมงของการถูกจับนั่นเอง tay-k ได้ปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลง The Race สู่ YouTube และโลกทั้งใบ ก็ได้เปลี่ยนไป คนทั้งโลกที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ ได้ออกมาเรียกร้องการฟรี tay-k ค่ายจับเซ็นสัญญา พร้อมปล่อยอัลบั้มรวมเพลงเก่าๆของเขา รวมกับเพลง The Race เป็นเพลงเปิดตัวอัลบั้ม ทั้งๆที่เจ้าตัวเนี่ยติดคุกอยู่ ดาราแรปเปอร์ออกมาทำเพลง The Race Remix โอ้พระเจ้าช่วย ทั้งๆที่ไม่มีใครรู้เลยว่าไอคนนี้มันทำอะไรมาบ้างทุกคนคิดดูดิ และในครั้งนี้นะ ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะมีอายุเพียงแค่ 17 ปี ทางรัฐเองก็พร้อมที่จะนำเขาเข้ามาสู่ขบวนการคำรับคำพิจารณาคดีแบบผู้ใหญ่ พร้อมจับโทษติดคุกให้แบบเต็มที่ กงล้อหมุนไปแล้วครับผม เรื่องราวหมุนไปแล้ว การพิจารณาคดีเกิดขึ้นแล้ว ต้นปี 2018 ครับ tay-k ถูกโดนคดีฆ่าอีธานเวอร์เกอร์ เพื่อนร่วมห้องของแซคคารีก่อนเลย หลายคนโดนจับกันไปแล้ว 20 ปี สุดท้าย Maya แฟนของแซคคารีนะฮะที่อายุไม่ถึงมอบหมดเลย และไม่โดนอะไรเลยนอกจากถูกคุมประพฤติเป็นเวลา 10 ปี เหมือนตอนที่ tay-k รอดนั่นแหละ แต่ทุกคนคนอื่นๆนั้นโดนยับครับผม และหลังจากนั้นเพียงไม่กี่เดือนที่ tay-k กำลังติดคุกและสู้กับคดีนี้อยู่นั้น ครอบครัวของมาร์คซาวาดอร์ช่างกล้องที่พวกเขายิงเสียชีวิตก็ฟ้อง tay-k เพิ่มไปอีก ไม่กี่เดือนหลังจากนั้นครับสองครอบครัวของผู้เสียชีวิต จับมือร่วมมือกันฟ้อง tay-k และค่ายที่สร้างเงินสร้างทองมากมายหลายล้านจากเพลง The Race และอัลบั้มซึ่งเกี่ยวข้องและหาเงินจากการตายของลูกเขาชัดๆ แต่สุดท้ายเรื่องที่ซวยที่สุด No Jumper ได้สัมภาษณ์ tay-k ลงสัมภาษณ์ tay-k จากในคุก ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าใช้ iPad มี iPad เล่นอยู่ในห้องขัง เรียบร้อยเลย เจ้าตัว tay-k ของเราโดนจับย้ายคุกส่งไปขังลืมขังเดี่ยวอยู่เกือบปี แต่ก่อนที่เขาจะจากไปนั้น เขาก็ได้โพสต์ฝากเพื่อนๆไว้ทาง Twitter ว่า ส่งตรงถึงทุกคนจากปากขุมนรกเว้ยเวลาผ่านไปครับผมคดีการปล้นฆ่าเริ่มแจกจ่ายคำตัดสินสู่ผู้ลงมือยิงคนอื่นๆชายหลายคนโดนไป 40-50 ปีและแน่นอนพิมส์เพื่อนสนิทของ tay-k โดนไปแล้ว30 ปีหลังยอมมอบรับผิดในคดีปล้นและฆ่าทั้งสองคดีครับถึงตอนนี้เนี่ย tay-k เหลือเพียงคนเดียวแล้วเวลาล่วงเลยมาจนถึงปี 2019 ที่ tay-k สุดท้ายครับยอมจำนนในคดีปล้นแต่บอกว่าเขาเนี่ยเป็นเพียงแค่เด็กที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับการปล้นแบบไม่รู้เรื่องแผนเลยแล้วก็ไม่เกี่ยวกับการฆ่าและไม่ยอมรับด้วยแต่ศาลผู้พิพากษาไม่สนอีกต่อไปแล้วด้วยเวลาไม่ถึง1อาทิตย์ผู้พิพากษาครับตัดสิน tay-k ว่าเขาผิดจริงและตัดสินจำคุกไปทั้งหมด55 ปี ตัว tay-k เองนั้นบอกไว้เสมอว่าเขาจะได้ออกมาและหลายครั้งที่ออกมาโวยวายบอกว่านี่ถ้าเกิดว่าเขาผิวขาวเหมือนเมียแฟนของแซคคารีเนี่ยเขาก็คงจะรอดใช่ไหมล่ะเขาก็คงจะไม่ต้องมาโดนเรื่องพวกนี้ เขาบอกว่าเขาเนี่ยเสียโอกาสไปเสียโอกาสที่จะได้โตเป็นผู้ใหญ่และเขาควรจะได้รับโอกาสนั้น แต่เรื่องทั้งหมดนี้หลังจากที่ทุกคนได้ฟังมาผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเป็นคนตัดสินใจเองว่าสรุปแล้วเนี่ย tay-k ควรจะได้รับชื่อเสียงทุกอย่างที่เขามีหรือเปล่า หรือเขาควรจะได้รับบทลงโทษ55 ปี ทุกคนคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าแกงแกง peace.